เรื่องธรรมะคำสั่งสอนสิ่งใดก็ตามพูดออกไปกินใจหรือว่ตถูกใจหรือว่าดนใจหรือเป็นเครื่องชักนำชักจูงให้ผู้ได้ยินได้ฟังนำไปคิดนำไปปฏิบัติแล้วเกิดผลคำพูดนั่นแหละเป็นคำพูดที่สาระที่มีประโยชน์ถึงจะพูดมากมายทั้งวันทั้งคืน แต่พูดไปแล้วผู้ฟังไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติหรือผู้ฟังไม่ได้ดนใจหรือไม่กระทบใจหรือไม่ชักนาไม่ชักจูงใจให้ประพฤติปฏิบัติคำพูดนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์สำหรับคนคนนั้นแต่อาจจะเกิดสำหรับคนคนอื่นนะเพราะนั้นการพูด อย่างมีโยมถามหลวงปู่ดุลหมอหลวงปูธรรมเทศนาของครูบาอาจารย์ที่ท่านยังไม่ได้สําเร็จมรรคสาเร็จผลและจะสอนคนอื่นจะให้สําเร็จมรรคผลได้ไหมหลวงปู่ดุลก็ตอบแบบง่ายๆว่าหมอที่เป็นโรคภูมิแพ้แต่รักษาโรคภูมิแพ้คนอื่น ให้หายได้ไหมคือรักษาแก้วัดได้ไหมรักษาโรคหวัดของคนอื่นได้ไหมอันนี้ก็คล้ายๆกับว่ายานั้นเป็นยาอยู่อย่างเดิมแต่คนที่ให้ยานั้นอาจจะย่อนเรื่องธรรมะแต่ว่าธรรมะนั้นเป็นธรรมะอย่างเดิมยานนั้นคือยาอย่างเดิมแต่คนที่ให้ยานั้นคืออีกต่างหาก อันนี้ก็เป็นแนวความคิดอันหนึ่งเหมือนกันอย่างหลวงปู่ล่าท่านก็บอกว่าทางว่าจะให้ท่านสเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนจะมาสอนคนพะพุทธศาสนาก็คงจะไม่แพร่หลายถึงขนาดนี้เพราะนั้นท่านผู้ใดก็ตามพอที่จะสั่งสอนได้ก็สั่งสอนไปเมื่อเราเรียนกอไก่ได้แล้วก็เรียนกอไก่เมื่อคิดเรียนขอไขขอขวดขอควายจึงฮอนกูก อ่านออกเขียนได้เท่าไหร่เราก็สอนไปตามนั้นแต่จะไปสอนในทางที่มันไม่ถูกต้องแต่ถ้าสอนที่ไม่ถูกต้องนั้นอันนั้นไม่ได้ผิดเป็นบาปทางจิตใจอีกทำให้เขาเข้าใจผิดอันนี้ก็เป็นแนวความคิดของครูบาอาจารย์อย่างยกตัวอย่างอย่างในประวัติของหลวงป,ปู่ชาก็เหมือนกันท่านไปสนทนาเกี่ยวกับวินัย ไปเจอกับสหธรรมิกไปเจอกันใหม่ก็ไปพูดเกี่ยวกับวินยัยสนทนาการเกี่ยวกับวินยัยสิกขาบทนั่นเป็นอย่งงางนั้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 นสิกขาบทนี้เป็นอย่างนี้อย่างงี้แต่องค์ที่อธิบายเรื่องวินัยให้ฟังนั้นท่านลืมท่านลืมไปจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับพอแยกย้ายกันกลับ ต่างองค์ก็ต่างนอนองค์ที่อธิบายวินัยให้ฟังเอามือกายหน้าภากว่าเราอธิบายวินัยให้เพื่อนพระฟังนี่ถูกต้องหรือเปล่าพอทบทวนนะโอไม่ได้ผิดเราบอกผิดแล้วเนี่ยผิดวินัยแลวแค่ว่าเราบอกสิกขบทนี้ไม่ถูกต้องแล้วถ้าองค์นั้นจําไปอย่างอย่างที่เราพูดเนี่ยถ้านเราตายค่ําคืนเนี่ยเมื่อเราตายไปเดี๋ยวเนี้เราไม่ได้ไปแก้ไขให้องค์นั้นอน่ะองค์นั้นก็จะเอา ทมที่เราอธิบายเนี่ยไปพูดให้องค์อื่นฟังอีกองค์อื่นก็จะเข้าใจพระวินัยคาดเคลื่อนไปอีกไม่ได้ท่านก็เลยสมัยนั้นไม่มีไฟฉายใช่ไหมมีแต่ไ,ไฟเทียนลงมาจากเขาเลยว่างั้นเดินลงมามาหาที่พักขององค์นี้มาบอกว่านี่นะที่สนทนากันนะ่ะผมพูดวินัยผิดไปตามที่จริงมันเป็นอย่างนี้อย่างน,างนี้อย่างนี้นะผมทบทวนดูแล้วมันเป็นอย่างนี้ที่ผมพูดครั้งก่อนนะ่ะผิดนะ อย่าจำเอาเอาจำเอาครั้งนี้นะอา่าพอตอนเช้าก็มาเลยถามท่านมาทำไมท่านถึงลงมาท่านบอกว่าเวลาผมตายค่าคืนผมสอนท่านแล้วท่านเอาคำพูดของผมไปบอกกล่าวคนอื่นอีกทำให้ทำวินัยวิปริตนะขนาดนั้นหละคู่บาอาจารย์ท่านรับผิดชอบในหลักธรรมวินยัยแตในสมัยก่อนไม่มีหนังสือเลยไม่มีพระไตรปิฎก ไม่มีเทปซีดีอย่างทุกวันนี้เพราะนั้นบอกกล่าวกันด้วยคำพูดท่านต้องรับผิดชอบขนาดนั้นท่านเคารพในพระธรรมคําคสั่งสอนของพระศาสดาของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นการที่จะพูดกล่าวอะไรซุม 4, สี่ซุมห้าไม่ได้ต้องพิจารณานด้วยเหตุด,ด้วยผลซะก่อนเรารู้อย่างไรว่ามั่นใจไม่ผิดนะเราจึงสอนอย่างนั้นไม่ใช่ว่ายกเมฆพูดไป เราได้ศึกษาจากครูบาอาจารย์ยังไงได้ปฏิบัติยังไงเราก็สอนอย่างนั้นอันนี้ก็คือการแนะนำสั่งสอนจะทำให้พระธรรมวินัยไม่วิปริตปนันทงของหลวงพ่อเองหลวง,งพ่อก็ไพระในพูดธรรมะสูงส่งเป็นธรรมะพื้นพื้นสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าหากว่าต้องการฟังธรรมะอันสูงส่งก็ไปฟังธรรมะของหลวงตามีเยอะแยะไปที่เราจะต้องศึกษาค้นคว้าในตำรับตำราก็มีหนังสือขององค์ท่านมีมากอย่างหนังสือเป็นดวงใจเล่มใหญ่อยู่ครบบริบูรณ์นอยู่ในนั้นท่านอธิบายเรื่องมรรคเรื่องผลอยู่ในนั้นจบตลอดถึงอวากาศของจิตอวากาศของธรรมก็มีธรรมะชุดเตรียมพร้อมก็มีที่เป็นหนังสือ ที่มีสาระที่เป็นประโยชน์สําหรับภาคปฏิบัติจากนั้นก็มีเทปเทปก็มากที่องค์หลวงตาอธิบายธรรมะขั้นสูงสูงําดับํรำดับขึ้นไปจนถึงที่สุดว่าง,งั้นเถอะที่สุดก็คือมรรคผลนิพพานแต่สมมากที่หลวงพ่อในพูดในเทปเนี่ยก็คือเรื่องการปรับตัวการอยู่ร่วมกันในชุมชนพ่อแม่พี่น้องการอยู่ร่วมกัน เราเป็นพ่อเป็นแม่ทําหน้าที่อย่างไรในฐานะที่เราเป็นลูกเราทําหน้าที่อย่างไรเราเป็นพลเมืองของประเทศชาติเราควรทําหน้าที่อย่างไรโดยมากก็ชี้แนวทางให้เห็นว่าอันนี้ควรจะเป็นอันนั้นอันนั้นควรจะเป็นอย่างนี้สมากกว่าในคําพูดของหลวงพ่อที่อัดเทปแจกในครั้งนี้แต่หลวงพ่อฟังดูแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ต่อชุมชนสังคมไม่มากก็น้อยเพราะนั้นจึงได้อนุญาตให้ออกแจกจ่ายดูแล้วก็อยากจะฟังเสียงสะท้อนเหมือนกันนะั่นแหะอยากจะฟังเสียงสะท้อนหลวงพ่อพูดออกไปคำใดพร้อมที่จะยอมรับทุกคำติเตียนเมรางั้นแต่ไม่ยอมไม่ยอมรับคําชมหรอกอยากจะยอมรับคําติเตียนถ้าว่าใครมีความเห็นว่ายังไงพร้อมยอมรับแล้วก็จะปรับปรุงแก้ไข ยอมรับทั้งหมดยินดีรับฟังที่เขาตำหนิมาแต่ว่าก่อนที่จะตำหนินั้นต้องนอนฟังให้ดีนะเทพหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อฟังแล้วถ้าฟังแบบฉาบฉวยนั่งรถฟังและ,ะไรฟังเนี่ยจะไม่เข้าใจเพราะว่าคำพูดหลวงพ่อเนี่ยช้าแต่ละคำบางทีย้ำกันเห,เหมือนกับคนแก่อายุแปดสิบเกสิบพูดอย่างนั้นแต่ พอฟังฟังไปก็น่าล้ำคาญตัวเองเหมือนกันนะเพราะทําไมมันพูดช้าขนาดนี้เราพูดนะทาไมเราพูดเร็วอยู่นะทําไมมันไปพูดใส่เทปออกเป็นเทปแล้วทำไมมันช้านะมันแปลกเหมือนกันนะั่น่ะเพราะฉะนั้นการที่จะฟังคําพูดของหลวงพ่อเนี่ยต้องนั่งดีๆเอามือกายหน้าผากดีๆค่อยฟังเออ,เอ,อจะรู้ได้จะวิเคราะห์ได้ว่าเออพูดเป็นยังไงยังไงยังไงย้ำช้า,ชา ถามว่าคนที่ช้าเนี่ยเออก็ชอบนะแต่คนที่เร็วนี่ลำคาญคนที่เร็วนี่ลำคาญลำาคาญคําพูดของหลวงพ่อในเทปแต่หลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ยังลาคาญเออตามปกติเราพูดเร็วอยู่นะทําไมมันเสียงอยู่ในเทปทําไมมันช้าหรือว่าเวลาอัดเทปมันสโลสโลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะวะทําทไมมันเป็นอย่างนี้วะแต่ทีนี้มันฟังประกันไหนก็ทุกกันทีนี้อแสดงว่าเราเนี่ยพูดช้าวะ แต่ทำอย่างไงได้อุปนิสัยใจคอนี่จะไปเปลี่ยนพูดไปถ้าพรพูดเร็วพูดผิดพูดถูกก็ยิ่งแย่ใหญ่อีกท่นี่ก็เลยพูดเอาช้าตามช้าเลยตามเลยไปอย่างนั้นเ <c oughs> พราะฉะนั้นพวกเรานะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อพูดชา้าพวกเราก็ฟังช้าตามไปค่อยๆฟังไปเรื่อยๆแหละนะแต่แต่แตยังไงก็ฟังให้เกิดสาระให้เกิดประโยชน์นั่นแหละแต่ว่าจิงตรงไหนที่ ฟังดูแล้วมันขวางหูหรือว่าไม่ถูกต้องเอาเขียนใส่กระดาษโนดตน,ดน,ดนดมาก็ได้หลวงพ่อยินดีรับฟังเหมือนกัน